ประตูติดตั้งเสร็จแล้วนะครับใส่ไม้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวช่องตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ใส่ ว่างนี้ปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้สแตนเลส ขนาด 3/4 หรือว่า6 หุ่นนะครับ ปิดให้เรียบร้อยครับ ครับเดี๋ยวมาทดสอบความลื่นของประตูกันนะครับ โดยการดึงประตูเพียงครั้งเดียว ประตูบานนี้เป็นประตูสแตนเลส hairline ผสมอลูมิเนียมลายไม้นะครับ เฟรมประตูทางร้านใช้ขนาด 4x2 นิ้ว ลูกตั้งใช้ขนาด 6 หุ่น อลูมิเนียมลายไม้ขนาด 4 นิ้ว สีตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ประตูบานนี้มีประตูเล็กติดตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าประตูเล็กเป็นยังไง กุญแจนี้ทางร้านจะเรียกว่ากุญแจเขาควายนะครับ ทางร้านใช้น็อตหัวหมวกสแตนเลสนะครับ ขนาด 2 หุ่นเป็นตัวยึด ไม้ให้ติดกับประตูนะครับ ทดสอบการเปิดประตูอีกครั้งนะครับ ด้วยการผลักเพียงครั้งเดียว ตรงนี้จะเป็นทางด้านในบ้านนะครับ ครับตอนนี้จะเป็นโครงสร้างของประตูที่ยังไม่ได้ใส่ไม้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวลูกตั้ง6หุ่นใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นลูกตั้ง6หุ่น2ตัวนะครับ6หุ่น2ชิ้น ลูกตั้งเป็นเหล็กกล่องขนาด6หุ่นคูณ6หุ่นนะครับ วางชิดติดกันครับแบบนี้ครับ เหล็กคาดจะเป็นเหล็กแบนนะครับ ขนาดนิ้ว2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกุญแจประตูเล็กนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นช่องล็อกกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นด้านในบ้านนะครับ ประตูบานนี้เราจะใช้ฉากเป็นตัวประคองนะครับ ฉากขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งล้อประคองจะเป็นขนาดนิ้ว2นะครับ ประคองด้านในบ้าน เริ่มประกอบบานประตูโครงสร้าง เฟรม ขนาด4คูณ2นิ้ว ลูกตั้งเป็นขนาด6หุ่นคูณ6หุ่นนะครับ วางชิดกัน2เส้นนะครับ ประตูเล็กใช้กล่องขนาด2นิ้วคูณ2นิ้วครับ แบนคาดยึดน็อต เจาะรูขนาด2หุ่น ลูกตั้งขนาด6หุ่นวางชิดกัน แบนนิ้ว2เจาะรูกุญแจประตูเล็ก ขนส่งพร้อมที่จะไปติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ติดตั้งให้กับลูกค้า ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไม้นะครับ ช่างกำลังทำการใส่ไม้ ใส่ไม้เรียบร้อยแล้วครับ ประตูด้านในบ้านนะครับ